ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนรัชดาภิเษก ขับต่อไปอีก 2 กิโลเมตร
ให้ชิดขวา
100 เมตร ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางลาดไปบางโพนทบุรี
ไหนวะไฟไหม้นะคะ
ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางลาดไปบางโพนนทบุรี
ที่เตาปูนนะคะ พอดีว่าอยู่ที่งานศพ มีได้รับแจ้งว่ามีเหตุไฟไหม้อยู่ แถวเตาปูนก็จะตรงที่เรา ไปงานศพพอดีนะคะ โอ้
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนประชาราษฎร์สาย 1
ได้รับแจ้งว่าเหตุ ไฟไหม้บ้านเรือนประชาชน
ขับต่อไปบนถนนประชาราษฎร์สาย 1 อีก 1 กิโลเมตร
เป็นไฟไหม้นะคะ บ้านเรือนประชาชนนะคะ เหตุไฟไหม้ค่ะ รถก็ค่อนข้างติดนิดนึงนะคะ แถวนี้นะคะ เหตุไฟไหม้ค่ะ บ้านเรือนประชาชนนะคะ ได้รับแจ้งเหตุนะคะ พอดีเราอยู่ที่งานศพนะคะ
อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยประชานฤมิตรประชาราษฎร์สาย 1 ซอย 24 เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยประชานฤมิตรประชาราษฎร์สาย 1 ซอย 24
เนี่ยเลี้ยวเข้าเนี่ยมั้ง
อีก 500 เมตร คุณจะถึงจุดหมาย
ขณะนี้นะคะ ได้รับแจ้งเหตุนะคะ ก็คือเพลิงไหม้นะคะ เราไปตรวจสอบนะคะ ตอนนี้รถ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้ากำลังจะเข้าไปตัดไฟนะคะ พร้อมกับรถน้ำนะคะ เดินไกลป่ะ
ไฟแชร์
อย่าเปิดกระจกไว้เนี่ย
ไฟฉาย ไฟฉาย เอาสีดำลงไปก็บอกเดียวพอ เขาไปเบียดข้างในเดี๋ยวออกไม่ได้ ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนะครับ ขณะนี้เป็นเหตุ เพลิงไหม้นะครับ ยังไม่แน่ชัดเบื้องต้นรับแจ้งว่าเป็น โรงงานนะครับแต่ใกล้บ้านเรือนประชาชนนะครับ พื้นที่เตาปูนนะครับนนทบุรีนะครับพื้นที่เตาปูนนนทบุรีนะครับ ก็วันนี้ เจ้าหน้าที่ จะ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเนื่องจากเมื่อกี้ ผมเพิ่งกลับจากงานฟังสวดอภิธรรมนะครับของพี่ต้น ดับเพลิงนะครับ หนึ่งในวีรบุรุษนะครับหนึ่งในวีรบุรุษดับเพลิงนะครับที่เสียชีวิตนะครับ ก็เลยวันนี้ค่อนข้างจะ เจ้าหน้าที่แล้วก็อาสา เยอะพอสมควรนะครับเนื่องจากเมื่อกี้เราอยู่กันในงานฟังสวดอภิธรรมนะครับ ฟังสวดอภิธรรมของพี่ต้นนะครับพี่ต้นเหนือ3300นะครับ ก็ผมมองด้วยตาเปล่าตอนนี้ก็เห็นกลุ่มควันนะครับกลุ่มควันอยู่บน
พี่ไปดูรถที่จะรีเลียน้ำก่อนนะ หลบเข้าไปเลยโมอไซค์ช่วยหลบหน่อยให้รถเข้าหน่อยครับรถน้ำเข้าไม่ได้ ช่วยกันรถไปเด็กให้ตามมาไหมให้น้ำเข้าไม่ได้
ผมให้น้องกันอยู่
ก็ พอดีเมื่อกี้เราอยู่กันในงานสวดอภิธรรมศพนะครับของพี่ต้นนะครับหนึ่งในวีรบุรุษนะครับ นักดับเพลิงที่
ฟ้ารองเท้า
เสียชีวิตนะครับ
ไฟไหม้เยอะมากเลยของหนุ่ยอะแดงเลยอะค่ะ ระดับ5วิ่งเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ อาสาแล้วก็นักดับเพลิงด้วยนะครับ พี่ผมขอไปลงหน้าได้ไหม
พาไปหน่อยนะคะ
เก๋
วิจะยิ่งช้า เดินไปเลยค่ะป้า
ติดไหม ซอยแคบด้วย ซอยค่อนข้างแคบนะครับ ได้ครับขอบคุณครับ เก๋เดินเร็วๆ เบื้องต้น รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้นะครับเพลิงไหม้ครับ ขอทางหน่อยครับ
แม่มาแม่ไปแฝดมา ผมไปเบิ้งแม่มาเร็วๆ เอาไปเบิ้งนี่
โอเคมันเข้างี้ได้ที่ไหนอ่ะ โหมันเข้าซอยนู้นไม่ใช่เหรอ
เข้านี้เลยเข้าได้ไหม
เข้าตรงไหนได้บ้างครับ
เดินเข้าไป เนี่ยเขาบอกว่าเข้าตรงนี้
บ้านเย็นไรบ่เป็นอย่างดอกแม่มันบ่ฮอดแต่ไปบ้านแค่ปลาย
ตอนปั๊มมายังไม่ไหม้ ตรงนี้เข้าไปทะลุไหมคะ
ก็ พื้นที่ละแวกนี้ก็ ตัดไฟหมดแล้วนะครับตัดไฟหมดแล้วนะครับ ตัดไฟหมดแล้วครับ แต่มีแหล่งน้ำนะครับมีแหล่งน้ำครับเป็นคลองนะครับ
ป้า ป้าถอดรองเท้าไว้บ้าง
เข้าได้คนเข้าได้แต่อย่าไปโยกเขาคนเข้า
เข้าได้ไหม
คนเข้าได้
เข้าได้ไหม
โอเคแล้วเพราะตรงนู้นเข้าหลายคันแล้ว
เอาเลยพี่เลย ตรงนั้นเป็นไม้พี่มีปัญหาเจ้าไหนพี่เจ้า ไปไหนอ่ะ
ก็ข้างหน้าเราเป็นแสงเพลิงนะครับเห็นแสงเพลิงนะครับ ก็ละแวกนี้เป็นชุมชนทั้งหมดเลยนะครับเป็นชุมชนทั้งหมดเลยนะครับ เข้าเลยพี่เอา นี่นะครับ ด้านหน้าผมนะครับ ก็ ตอนนี้ข้างหน้าผมก็มีรถยนต์นะครับหลายคันนะครับที่เสียหายนะครับ ด้านหน้าผมมีรถยนต์หลายคันที่เสียหายนะครับ ยังคงมีแสงเพลิงอยู่นะครับ เป็นพื้นที่เตาปูนนะครับ
แชร์เหรอ แชร์แล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเจ้าหน้าที่แล้วก็อาสาที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับ เป็นเหตุเพลิงไหม้นะครับ น่าจะเป็น นี่เป็นโรงงานนะครับ
อันนี้โรงงาน
เป็นโรงงานใช่ไหมครับอ๋อ เบื้องต้นตรงนี้เป็นพื้นที่โรงงานนะครับด้านหลังเป็นชุมชนนะครับ พื้นที่เตาปูนนะครับพื้นที่เตาปูนนะครับ เป็นเหตุเพลิงไหม้อาคารนะครับขณะนี้ หลายๆหน่วยงานกำลังช่วยกัน ทำการควบคุมเพลิงนะครับเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ ติดกับชุมชนนะครับด้านหลังที่ผมเดินมาระหว่างทางเป็นชุมชนหมดเลยนะครับ ก็เบื้องต้นความเสียหายที่ผมเห็นนะครับ ก็มีรถยนต์นะครับ รถยนต์หนึ่งหลายคันอยู่นะครับ ประมาณ3คันรถยนต์นะครับ ที่เสียหายอยู่นะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่เป็นชุมชนนะครับ ชุมชนติดกันทั้งหมดเลยนะครับ ก็ขณะนี้เพลิงด้านในยังคง ลุกไหม้อย่างต่อเนื่องนะครับขณะนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็อาสาสมัครนะครับ หลาย ๆ หน่วยงานนะครับกำลังช่วยกัน ควบคุมเพลิงครับ ไม่อยากให้เพลิงลุกลามไปทางด้านหลังนะครับ เนื่องจาก ชาวบ้านแจ้งว่าทางด้านหลังนี้เป็นพื้นที่เป็นชุมชนที่อยู่ติดกันหมดเลยนะครับ สวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ขณะนี้เป็นไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดเพจเพลิงไหม้นะครับเพจเพลิงไหม้นะครับ เพลิงไหม้โรงงานนะครับ ใกล้เคียง พื้นที่บ้านเรือนประชาชนนะครับ พื้นที่เตาปูนนะครับนนทบุรีนะครับ
ฮะ
ไม่มีคนดูเลย
หนูแชร์แล้วว่า
พิมพ์ว่าอะไรเก๋
ก็ไฟไหม้ไง